Bounce.
สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Isustone Studio นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำสมาชิกครอบครัวของผมเองนะครับ โอเค นี่ก่อนเลย อันแรกผมนะครับ Isustone Studio นะครับ ID ของผมนะครับ 1454790 นะครับ ลิงก์ผมนะครับ นี่ครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ โอเค เรามาดูคนแรกกันก่อนเลย คนแรกนะครับ คุณ TECC TEC Gamer นะครับ โอเค โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ คุณ TECCC Gamers TC นะครับ กดติดตามให้เขาด้วยนะครับ นี่ครับ กดนี้นะครับ คนต่อไปครับ Film Farmers Commando นะครับ นี่นะครับ หน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ กดติดตามของเขาด้วยนะครับ คนต่อไปนะครับ คุณ Mr. Bean MC Casting Game นะครับ Mr. Beast MC Casting Game นะครับ ของเขาก็จะเป็นเกมที่เขาชอบเล่นนะครับ ที่เขา cast โอเค เพื่อนผมสามคน cast เกมหมดเลย โอ้ เดี๋ยวครับ อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งช็อตกันเก TH ช็อตกันเกไทย Channel นี่ครับผมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เขามี 400 sub แล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็น subscribe ให้เขาด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปเขาก็ดีนะครับ ปกก็สวยอะไรก็สวยหมดนะครับ ของผมตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 21 sub นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ของผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็คือสิทธิพิเศษของตัว Freedom เนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร เขาก็จะมีสิทธิพิเศษให้เราก็คือเขาจะมีเพลงฟรีให้เรานะครับ มีเพลงฟรีสอนเราทำนู่นทำนี่ทำให้ YouTube เราเติบโตขึ้นนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ กับ Isustone Studio นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะเป็นสมาชิกกับ Freedom นะครับ รับรองดีจริงๆนะครับ ผมพิสูจน์มาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Freedom ไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ โอเคครับ ลากันไปครับ สวัสดีครับ